สวัสดีครับ ครับมื้อนี้พวกเราทีมงานบ่าวอีสานบ้านบ้านครับ มาบ่าวบอลครับ บ่าวบาส มื้อนี้สิพาไปหาหยังเฮ้ย
ใส่แห้ว
ใส่แห้วหนูครับ
ใส่ไปแล้วแต่พยายามอันนี้เอาไปใส่เติม
อ๋อ ใส่ถิ้มไว้แล้วครับ แต่ว่าสิไปยามบัดนี้ อันนี้คือนั่งเฮ็ดเพิ่ม หลังจากกินข้าวอิ่มครับบัดนี้ ลงไปยามแห้ว ลองติดตามกันเบิ่งครับว่าสิได้บ่ หมอกกำลังลงครับช่วงนี้ ไปครับลองติดตาม หลังแรกใส่อยู่แถวใด ไกลเติบบ่ สิได้หยุดกล้องไว้ ครับตอนนี้ก็กำลังหาหม้องใส่เพิ่มอยู่ครับ ก่อนที่สิไปยามทางพู้น <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็เริ่มนะครับ เริ่มสิออกรวงแล้ว เป็นไง บ่มีบ่ บ่คือ ไปซั้นครับ ไปไหน <coughs> ขึ้นไปเทิงบ่
เอาออกหัว บ่หัวก็ใส่
โอ้ ต้นข้าว
โอ้ตกใจข้าวคุณนะ ข้าวจะไปซื้อ
มันยังสะเปะสะปะอยู่ มันยังแล่นสะเปะสะปะอยู่แถวนี้ ครับผม ตอนนี้ก็น่าสิเห็นนะครับ ทางย่าง ทางหนูมันเที่ยวครับ นี่ครับ เป็นแปลนนี่ มันออกมานี่ข้ามท่อมานี่ครับ เดี๋ยวผมสิใส่แห้วใส่รัดไว้ นี่ครับแห้ว นี่ครับ ปักหลักไว้ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ ท่าเบิ่งครับมื้ออื่นเช้าว่าสิเป็นจั่งใด ครับผมสำหรับเช้านี้ครับ มายามผลงานครับ ยามแห้ว ลองติดตามเบิ่งครับว่าสิได้บ่มันใส่ไปไสโอ้ฝนก็ลงเม็ดผักบุ้งงามขนาดเลยวะ
บ่ถูก
บ่ถูกบ่
บ่แล่นลง
ฝนตกเนาะโอ้ลืมกางร่มลงมาเปียกอีกแล้ว
ขึ้นรถตั้งโฮมอย่างดีบ่ได้ติบ่ถูกบ่แม่น
มิดจัดแห้วบ่ฮอดสิบลังมั้งครับมื้อนี้ แต่ว่าหั้นใส่ไกลกันเติบอยู่ โอ้ฝนตกแรงแล้วนี่ครับเบิ่งดูครับ ตอนนี้แผนโอ้หญ้ามุนอับยับเลยวะหลังใส่มื้อคืนอันนี้กูจำได้เลยนี่กูถ่ายวิดีโอไว้อยู่
หาคันแห้วก่อน หาคันแห้วก่อนมันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
ตุพันได้มายามบ่
มันสิได้มันหยัง
อ๋อโถมึงดูครับมุนเลยครับหญ้านำหมู่นี่แปลนเอิดเติด
ต้องอยู่ข้างใต้นะครับถึก
ห้อยมันเกี่ยวหญ้าอยู่นี่อยู่
ไปเรื่องกัน
มันสิไปทางไหนอ๋อ
นี่ล่ะไปได้บ่ไกลดอกมันคาคันแห้ว
เดี๋ยวผมขอหยุดกล้องหาแห้วก่อนนะครับบาดนี้
เออฝนก็ตก
ฝนแฮ่งตกบาดนี้เอ้าครับเบิ่งทรงแล้วคือสิหาบ่เห็นนะครับหมุนไปหาทางพู้นแล้วก็แล้วโอ้แต่เสียดายแล้ววะแม่นเบิดเด้อครับนี่ห้อยมันขวดเด้นี่นี่บริเวณนี้แต่ว่ามันสิพาแห้วไปทางใดซั้นเดะจำได้ว่าใส่ได้ใส่ไว้เลยครับเมื่อคืนนี้หม้องนี้ โอ้ยเสียดายแล้ววะ ตัวใหญ่เติบ อยู่หม้องนี้สองเทื่อแล้วครับ เทื่อแรกก็หาบ่เห็นจั่งซี้ล่ะมาหาเห็นตอนมันเน่าเด้ผมห้อยไว้นี่ แต่ว่านี่จุนฟูนครับหรืออั่นพังพอน โอ้ สรุปครับ ปรากฏว่ามื้อนี้ ใส่แห้วแล้วก็แห้วอีหลีครับ บ่ได้หนูเลยครับ แถวนี้ก็ย่างหาเบิ่งเบิดแล้ว ก็ยังบ่มีอยู่ ครับ สำหรับอีสานบ้านๆนะครับพามาใส่แห้วหนูมื้อนี้ แห้วครับ <laughs> บ่ได้หนูจักโต ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งอีกจักคราวก่อน ครับผมบัดนี้ ใส่มาตรการสุดท้ายครับ เอามา ใส่มา ลงลองมาลงมาดมเบิ่ง โอ้มันก็มาเหี่ยวอยู่นี่เนาะแพนด้าเอ้ย มามา อันนี้ก็ อันบักถั่วครับยายเราปลูกไว้ เอาไว้ถ้ากินยามเกี่ยวข้าว อยู่นี่อยู่นี่แพนด้า เอาดมหาดู เอาดมหา ครับใส่มาแล้วครับ แพนด้าแพนด้า ทางนี้ทางนี้แพนด้าแพนด้า ลองปล่อยให้มันดมหามันกันครับ มานี่มานี่มานี่ ตอนนี้ก็แมคโครกำลัง เขากำลังรื้อหนองแดแล้วครับ เบิดแล้วครับต้นไม้นี่แปลนเอิดเติดแล้วครับพู้นต้นไม้จากต้นไม้หลายๆที่เที่ยวไปยิงนกยิงหยังกันหายเบิดเลยครับ ไปดมหาดมหา นั่นครับถือกินแล้วครับ โอ้ยบ่ได้ให้มาหยอกตั๊กแตน ไปหาหนูให้กูก่อนนี่ ฝนก็ตกเพราะฝนวะเนี่ยเอ้า โอ้เบิดหวังครับคือสิบ่ได้แล้วล่ะ มันกินหญ้าเสยอยู่ <laughs>
เกี่ยมือ
ครับผมบัดนี้ ลงมารอบสามแล้วครับมาเบิ่งหนูอีกแล้ว หลังจากที่ย่างหารอบแรกตอนเช้าบ่เห็นแล้วก็พาหมา อีแพนด้ามาหาก็บ่เห็น กลับฮอดบ้านน้าเลาบอกว่า <laughs> เลาเหมาะหัวไว้ไว้ห้อยไว้ศาลาแดงว่าซั้นครับ งึดหลายเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันครับไปย่างออกก่อน โอ้ยห่มมึงคือขี้คุแท้วะ
ของฟรีได้นี่ ผมดีแค่เกียง เดี๋ยวนะหรอกปีนหัวนะผมสอน
<laughs> ได้ปีนหัวฮอดเข้าไปเบิ่งฮอดทางในติ ก็ว่าอยู่มันสิเสียไปไสวะ
นี่เนาะห้อยห้อยหญ้าอยู่หั่นอยู่
อืม นี่ ตรงนี้เลยครับนี่เป็นแปลนนี่ น้าเลาลงมาก่อน
ก็ลงมายาม เบ็ดเราผมโสด
เบิ่งเราลงมารอบนี้อย่าว่า แม่เอาขึ้นไปอีกเด้อวะ รอบสามแล้วเด้ครับนี่เปลี่ยนชุดอยู่สามชุดแล้วนี่
คือมาใส่เงี้ยเขียง ใส่ถุงขายาว
ใส่เสื้อทีมงานเดียวกันครับมื้อนี้ ไปครับลองไปเบิ่ง มื้อเช้าเราก็ย่างมานี่อยู่เดะ
ว้ากูนั่งมาค้ำยอดอยู่ดอก
เออ มานั่งซิดปลาเค็งเล่นอยู่ ใส่แล้วหอยไปไส มวยมันขึ้นบ่
ดิ
ใส่
นี่
โอ้โอ้ เนี่ยหอยไว้นี่ อ๋อตัวบักใหญ่เลยครับ อ๋อ โอ้
เขียวหรอกไปเฝ้าขึ้นไป
ไปเอาขึ้นไปลกคนไปคั่วก่อนมื้อแลงจั่งเฮ็ด เห็นแล้ว หอยอยู่เนี่ยนรด
ป้าเอาขั้วเด้อโหมันเขียวแล้ว
มาเหมาะก่อนกันเสย เราว่าหมามันลงมากวนว่าซั่นครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนาะ
ตัวมันไงตัวนี้
ป๊าด
เอามาขึ้นเนาะ
บ่น้อยเด้ครับนี่ ครับผมสำหรับมื้อนี้บ่พลาดครับ <laughs> หลังจากย่างหาจนวิน ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปรอบที่สามครับบัดนี้ ครับได้แล้วครับชัวร์ละ มื้อแลงยังสิเฮ็ดกินครับไปตอนนี้ไปเฮ็ดงานกัน ครับสวัสดีครับ